เอาบรรยากาศครับผมพี่น้องกองไปเฮา ฝนตกเสยเด้อครับพี่น้องโอ้ยเนี่ย ฝนตกหมกแห้งมันไหมครับ เออ อันนี้รถผมจอดอยู่ข้างนอกไหมครับ เนี่ยครับพี่น้องโอ้ อำเภอ ศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬครับ ฝนตก บรรยากาศ ฝนตกคัก ตกแห้งตกมื้อนี้นะครับ <laughs> รถแล่นผ่าน ตรงนี้พี่น้อง บรรยากาศเย็นเด้มื้อนี้เย็นสดชื่นเด้มันจะว่าอยู่เมื่อคืนมันคือร้อนเนาะครับเนาะ พอมื้อนี้ฝนมันได้ตกไหมครับร้อนแห้งอีหลีเมื่อคืนไหมครับ ที่ผมออกมา ไอ้ไรอยู่ อยู่ข้างนอกเมื่อคืนไหมครับ รถแล่นผ่าน บรรยากาศ อย่างเยี่ยมครับผม นอนม่วนแล้วฝนตกจังซี่ครับพี่น้อง <laughs> บ่ว่ากัน ร้านค้าก็เงียบๆนะจักหน่อย ร้านค้าเงียบ ไอ้ พอฝนมันตกเนาะครับคนเลยจะไปซื้อกับข้าวกินอยู่ฝนย่างไก่ไหมครับไก่ย่างเขาเจ้าไหมครับส้มตำ ฝนมันตกหรือว่าท่านได้ไปรอฝนเซาก่อนจั่งสิไปครับ พี่น้องปองไปเขากำลังเริ่มคึกคืน ไอ้ออกออกไปให้ไปหน้าไปกรีดยางกลับมาเบิดเลยครับพี่น้อง <laughs> พอนึก นึกแล้วเมื่อคืนนี่มันร้อนคักไหมครับ พอช่วง สายๆมาจักหน่อยฝนได้ตกไหมครับ บรรยากาศกับ นอนเนาะครับเนาะโอ้ยเนาะ ผู้เหตุการณ์เหตุงานสู้ๆเด้อครับ <laughs> ผู้เลิกงานแล้วคือผมก็ขอนอนก่อนครับผมบรรยากาศมันดีเกินไปมื้อนี้ครับผมเพราะว่าฝนมันตกเนาะครับเนาะ <laughs> บรรยากาศโอ้คือขี่ไวแต่เนาะครับ มันเดินมันเดินอย่าขี่ไวหลายหัวหน้า <laughs> ครับผม ขี่ไวได้ก็บ่ดีฝนตกครับผม อันตราย ค่อยไปค่อยมาก็ดีแล้ว <laughs> ครับผม ชมบรรยากาศที่ มีวันดีๆเนาะครับ วันที่พี่น้องรอคอยให้ฝนตกห้ำดอก ดอกมะม่วงเนาะครับ ดอกไม้ไอ้พวกเป็นต้นต้นไม้ต่างๆเนาะครับเนาะที่รอคอยถ้ากินน้ำฝนมาครับมื้อนี้ได้กินสมใจครับฝนตกแห้งอีดีครับ อาจจะเสียงเบาในจังหน่อยนะครับฝนมันตกเนาะครับเนาะฝนมันตกแห้ง อาจจะบ่ได้ยินเนาะครับเนาะครับอ่ะคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องปองไปเฮาสุขทุกคนครับพาชมบรรยากาศฝนตกคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับผม